ครบรอบ1สัปดาห์ของคดียิงสารวัตรแบงค์วันนี้จเรตำรวจลงพื้นที่สอบวินัยนะครับตำรวจทุกนายที่อยู่ในงานเลี้ยงกำนันนก พร้อมมีการเปิดเผยภาพวงจรปิดนะครับที่ได้ทำการเก็บกู้จากเซิร์ฟเวอร์แล้วจะมีการเปิดเผยรายละเอียดว่าวันเกิดเหตุใครทำอะไรและใครคือมือปืนตัวจริง เมื่อเวลา 13 นาฬิกาจเรตำรวจแห่งชาติเรียกสอบปากคำตำรวจที่อยู่ภายในงานบ้านกำนันนกในวันที่เกิดเหตุทั้งหมดซึ่งภายในงานมีตำรวจทั้งหมด 29 คนจะแบ่งออกเป็น ที่ถูกออกหมายจับไปแล้ว 6 นายถูกออกหมายจับใน 3 ข้อหาคือเป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เพื่อช่วยไม่ให้ผู้อื่นได้รับโทษร่วมกันทำลายซ่อนเร้นร่วมกันช่วยเหลือผู้กระทำความผิดและเสียชีวิตที่โรงพยาบาล 1 คนบาดเจ็บ 1 คนและหนึ่งในนั้นยิงตัวเองเสียชีวิต ทำให้จะเหลือตำรวจที่จะเรียกมาสอบปากคำในคณะกรรมการจเรตำรวจแห่งชาติ 20 นาย แต่ก่อนหน้านี้มีการถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนไปแล้ว 17 นายส่วนตำรวจอีก 3 นายพบว่าเป็นพยานในที่เกิดเหตุเข้ามาให้การสอบสวนเพิ่มเติมแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีการสอบปากคำไปแล้วซึ่งการสอบปากคำในช่วงบ่ายก็จะสอบถามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นหากพบว่ามีความผิดก็จะดำเนินคดีทางวินัยทั้งหมด ส่วนการสอบปากคำในวันนี้จเรตำรวจจะมีการแยกสอบตำรวจแต่ละหน่วยแต่ละหน่วยรับผิดชอบแบ่งเป็นทั้งจเรตำรวจรับผิดชอบในส่วนของตำรวจภูธรภาค 7 จเรตำรวจที่รับผิดชอบในส่วนของสอบสวนกลางจเรตำรวจที่รับผิดชอบกองบัญชาการตำรวจนครบาล นอกจากนี้พนักงานสอบสวนชุดคลี่คลายคดียังได้เรียกผู้ประกอบการรถบรรทุกเข้ามาสอบปากคำเพื่อหาความเชื่อมโยงเกี่ยวกับธุรกิจของกำนันนกและยังมีการเรียกบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์รวมถึงนักดนตรีและบุคคลที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยซึ่งนักดนตรีนั้นตำรวจเรียกมาสอบหลายครั้งแล้ว ส่วนเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดบ้านกำนันนกวันเกิดเหตุที่กองพิสูจน์หลักฐานนำไปเก็บกู้ ได้ถูกนำส่งมาให้ชุดคลี่คลายคดีที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 แล้วอยู่ระหว่างการตรวจสอบ เบื้องต้นมีรายงานว่ากล้องวงจรปิดที่สำนักงานของกำนันนกมีทั้งหมด 15 ตัวเป็นบริเวณจัดงานทั้งหมด 13 ตัวส่วน 2 ตัวเป็นภาพที่เห็นพฤติกรรมของบุคคลที่อยู่ภายในงานหลังเกิดเหตุว่ามีการวิ่งหนีแตกกระเจิง โดยในวันนี้ช่วงเวลาประมาณ 19 นาฬิกาพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็จะเดินทางนะครับมาดูภาพวงจรปิดที่ทางพฐ.เองได้มีการเก็บกู้นะครับรายละเอียดต่างๆและจะมีการแถลงต่อสื่อมวลชนซึ่งภาพเหตุการณ์ตรงนี้จะช่วยให้ คดีนี้เกิดความกระจ่างนะครับเพราะมีหลายบุคคลมีในสังคมเนี่ยมีการตั้งข้อสงสัยในเรื่องของใครเป็นคนยิงวันนี้เราจะรู้ว่า เหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นอย่างไรและใครทำอะไรกันบ้างที่บ้านเดี๋ยวรอติดตามทางเพจข่าวช่อง8เราจะขึ้นไลฟ์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามแบบสดๆครับ